ไปดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะ เรามาพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันกับเกมคอนโซลฮอตฮิตแห่งปีนะฮะ
ครับ
ที่ตกลงแล้ว
อืม
รอบนี้มันดีขึ้นป่าวะเนี่ยนะครับ
อืม
Nintendo Switch 2 เนาะ
ทำไมพี่ตั้งคำถามแบบนั้นล่ะ
เรียกว่าเสียงแตก
อ่า
แล้วเรียกว่าเสียงแตกเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าดีหลายๆคนก็บอกไม่ค่อยดี
เออ
นะค่อนข้างเสียงแตกกันอยู่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนับว่าดีไปก่อนแล้วกันนะฮะล่าสุด
อืม
ในที่สุดนะฮะก็สำหรับแฟนๆชาว Nintendo Switch บ้านเราที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับบ้านเรา Synnex Thailand ตัวแทนจำหน่าย Nintendo Switch 2 อย่างเป็นทางการของบ้านเรานะก็เอา Switch 1 เข้ามาแล้วใช่ไหม Switch 2 ก็ต้องตามมานะครับเคาะราคาแล้ว
อ่า ครับ เปาะเปาะอ่า
นะราคาขายสนนราคาเริ่มต้นที่ 17,800 บาท 18,000 มีทอนตั้ง200
โอ้ อืมอืมอืม
นะฮะ นะคือเอาจริงๆเขาก็ใบ้มาตั้งแต่วันก่อนแล้วแหละว่าเฮ้ย คำใบ้คือ Nintendo Switch 2 ราคาบ้านเราเนี่ย20ใบเทามีทอน
เออ20ใบเทามีทอน
ก็มีทอนจริงๆนะถ้าซื้อแบบไม่มี
อ่า
bundle นะฮะ 17,800 แต่ถ้าคุณซื้อพร้อม Mario Kart World Bundle 19,800 20,000 มีทอน
โอ
200
้
นะครับการ pre-order จะเปิดไป2ช่วงนะครับโดยช่วงแรก pre-order พร้อมรับของขวัญพิเศษนะครับจะเปิดเป็นช่วงเป็น2ช่วงเนาะนะครับ
อ่า ครับ อืม
รับตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยนะถ้าจะเอาแบบมีของขวัญพิเศษด้วย
ครับ
16 มิถุนายนนี้นะครับเที่ยงตรงจนถึง 20 มิถุนายน
อ่า
6 โมงเย็นนะครับส่วน pre-order รอบปกติก็ตั้งแต่ 21 มิถุนายน 6 โมงเย็นไล่ไปจนถึง
อืม
25 มิถุนายนตอนเที่ยง
ครับ
นะเอ๊ะทำไมเวลาไม่ตรงกัน นะ
อ่า
อ้าวแต่ก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับ20 มิถุนายน 6 โมงเย็นนะ16 มิถุนายนเที่ยงจนถึง 20 มิถุนายน 6 โมงเย็นอันนี้คือพร้อมของขวัญพิเศษแต่ถ้าเอาแบบรอบปกติ 21 มิถุนายน 6 โมงเย็นถึง 25 มิถุนายนเที่ยงตรงนะครับ
อ่า
ซึ่งตัวเครื่องถ้าคุณจะเริ่มไปรับนะฮะเริ่มไปรับจริงๆคุณก็สามารถไปรับได้ที่ Nintendo Authorized Store นะครับ by Synnex แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเริ่มรับได้ตั้งแต่ 26 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
อืม
นะครับ
นะครับ
นะก็ตามตัวแทนจำหน่ายเยอะแยะมากมายหมดเลยนะ Live Home Pro นะครับPower Buy IT City True Shop Shopee อะไรต่างๆนะ
อืม อืม
ได้หมดเลยทุกแบรนด์นะฮะได้หมดเลยนะเริ่มไปรับกันเลยใครที่เห็น
อืม อ่ะ
Switch 2 แล้วรู้สึกว่ายังตกหลุมรัก Switch อยู่ก็ไปหิ้วกันได้นะส่วนถ้าใครคิดว่าเฮ้ย Switch 1 OLED ก็ยังดีอยู่นะฮะช่วงนี้ราคากำลังลงรีบไปสอยกัน
เออใช่เห็นจากเท่าไหร่นะ13,000หรือประมาณ11,500อะไรอย่างงี้ป่ะเออ
นะ เหลือ11,500ยิ่งถ้าเป็นรุ่นแรกที่ไม่มี OLED ด้วยนี่โหเหลือตอนนี้เหลือ 7-8 พันนี่คุณ
เจ็ดไปอ้าวแล้วต่อสวิตช์ไลท์ผมอ่ะ
งงไปอีกอ่ะ Switch Lite Switch Lite ก็ราคาก็ยังพอๆกับ OLED อยู่นะผมว่าราคาก็ยังพอๆกันอยู่
เออ
นะ อ่ะลองไปดูกันเอาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเครื่องเปล่านะย้ำอีกครั้งเครื่องเปล่า 17,800 มาเร็วแถม Mario Kart World วันนี้ 19,800 นะครับแผ่นซื้อกันเอานะจ๊ะ
โอ้เฮ้ย Switch Lite ต่ำ6,000เลย
ตาม นี้ เอ้าตาม 6,000 เหรอ
แต่
ดีจัง
ไม่มีของ
น่ะ